ครับพี่ดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับที่ตามที่ ที่สั่งเอาไว้นะครับ หลายวันแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่างานมันเยอะครับ ดูนะครับ ทรงแบบนี้เป็นของพี่เลยเป็นมีดเหน็บด้ามประกบนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ความกว้างคือ สองจุดห้า นะครับ ดูสันนะครับ สันนี้เจ็ดมิลนะครับ ด้ามห้านิ้วเป็นไม้พยุงนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบความคมให้ดูนะครับ ผมกำลังว่าจะส่งคลิปให้พี่ดูเลย เห็นพี่ทักมา ครับ ครับ ดูคมนะครับ ผมยังไม่หายนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าจะส่งให้พี่พรุ่งนี้เช้านะครับ ครับสวัสดีครับ